Welcome to พัทยาเฮเลเฮเลเฮเราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่เพราะเรา search ดูแล้วไม่ค่อยใช่แนว
ส่วนใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนเชิงอนุรักษ์เชิงแบบว่าวัฒนธรรม
เป็น เพื่อฝรั่งดีกว่า
<laughs> เออ
แต่อันนี้เป็นคนไทยมาเที่ยวพัทยาก็ต้องเน้นคาเฟ่แหละจริงๆมีคาเฟ่กลางน้ำด้วยแต่คงจะไม่ได้ไปเพราะว่าเราจะทัวร์แค่วันเดียวแล้วเราจะเข้ากรุงเทพเลย
คาเฟ่อะไรนะตกหมึกใช่ไหม
ใช่มันจะแบบมีตกมือนั่งสปีดโบ๊ทออกไปกลางเรือถ้ามีเวลาก็น่าไปคาเฟ่แรกเป็นคาเฟ่เกาหมีครับผมแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับคาเฟ่อันนี้ Let's go ตึกเขาก็สวยแล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปที่เป็นตู้กดน้ำเป็นอะไรต่างๆออปโตเคอันยองอาเซโย
เอาตะเขียนซีโยแปลว่าอะไร
แสงแรงมากแต่ตรงนี้ถ่ายรูปสวยเนาะ ยองอาเซโยแก้วน่ารัก อันนี้ แป๊บเดียวคนโคตรเยอะตอนแรกเรามาเนาะมันน่าจะเพิ่งเปิดมาพอสักพักหนึ่งก็โอ้โหถามว่าถ่ายรูปสวยไหมก็ได้อยู่เนาะเราว่าแสงข้างนอกสวยกว่าแสงข้างในพอถ่ายได้แต่อาจจะต้องใช้กล้องดีๆอันนี้เราใช้เฉพาะกล้อง iPhone ที่ต่อมาเรามาซีบีชกันนะครับทุกคนมาท้าแดดกันอีกแล้วโรงแรมสวยมากครั้งหน้าถ้าแสนวิวจะมาพักที่นี่แหละ
ช่วยกันปั๊มวิวนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดปั๊มเองนะจะเปิด run playlist ไปเรื่อยๆวันละ24ชั่วโมงคอม 3,000 เครื่อง
คนกำลังเคร่งเครียดกับการเลือกเมนูนะครับ
ราคาก็ประมาณนึงเนาะก็ว่าจะกินของหวานกันสักหน่อยนี่เอาไงเอาแบบน้องมิลลี่ไหม Mango Stick Rice Cake เลยนะเป็นเคฟน่าสนใจนะเราก็จะตั้งชื่อคลิปเรียกกระแส
และไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมฆฝนตรงนั้น <laughs> ส่งเสียงฟ้าร้องมาแล้วบึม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 
เตรียมเลยมา
เตรียมเข้าเซ็นทรัลอีกรอบนึง
ใช่เขาบอกว่าถ้าหน้าน้ำจริงๆมันจะขึ้นมาถึงเสาชิงช้าก็คือ
มีหมูกระทะด้วยนะ
ก็ถ้าให้กินให้คุ้มอะถ่ายรูปแล้วก็สั่งแค่ชุดเดียวพอกินแบบพอประมาณไม่ต้องอิ่มมากแต่จริงๆเขามาเที่ยวแนวนี้เขาไม่กินกันอิ่มเพราะว่าเขาก็มาเก็บบรรยากาศกินบรรยากาศ
เขาจะไปกันหลายที่ไง
ใช่
ชอบน้ำสับปะรดปั่นมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆดิ
เปรี้ยวแล้วหวานน้อยดีเนาะอร่อยอ่ะมาแล้วดูให้ดูก่อนเป็นไง น้องมิลลี่ต้องกรีดร้อง
มันจะเป็นเคฟแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ในเคฟแล้วก็มาโรลกับมะม่วงอีกทีหนึ่ง
เนาะ
เขาจะราดกะทิมาหน่อย
สวยว่ะ น่ากินเนาะ
ๆอร่อยมากเลยอะ อร่อยมาก
กะทิหอมมากกะทิแบบโดดเด่นมาก โคตรอร่อยเลย โอ้ยอร่อย ดีเกินไปว่ะ
เครปมันนุ่มใช่ป่ะข้าวเหนียวมูนเขาจะเป็นแบบไม่ได้เป็นเม็ดเหมือนที่เรากินตามที่อื่นแต่เนี่ยมันจะเป็นที่รวมกันใช่มันเหมือนเขาตรงใจทำให้มันแหยะหน่อยนึงเพื่อให้มันเข้ากันกับเครปแล้วมันโลกับมะม่วงมะม่วงโคตรดีไม่ติดเปรี้ยวเลยติดเปรี้ยวน้อยมาก
แย่ มะม่วงฉ่ำแล้วมันไม่ได้หวานเกินจนเละมันเหมือนถูกคัดมาแล้ว
โคตรอร่อยเลย
คุ้มแค่นี้ก็คุ้มแล้วเรื่องของกินเดี๋ยวเรื่องถ่ายรูปเราก็ให้ดูอีกทีเราออกตัวไปก่อนว่าเราเป็นคนที่ถ่ายรูปกันไม่ค่อยสวยเลยนะ
ตั้งก็ถ่ายไม่เป็น
ยังได้รูปออกมาเท่าที่จะไปดูในIG ที่นี่ละ Crush Great and Grand Sweet Destination อุ้ยทำไมท้องฟ้าสวยจัง แล้วดูดิ แดดเปิดทันทีแล้วเมื่อกี้ขับรถมาฝนตกพอเราถึงคาเฟ่ปุ๊บ แดดเปิดเพื่อเราโดยเฉพาะ เมื่อกี้ค่าเข้าเท่าไหร่นะ
99 บาท
99 บาทผู้ใหญ่ เด็กเท่าไหร่ ถ้าเกิน166 บาท แต่ถ้าไม่ถึง100เข้าฟรี ละลายโคตรไวเลย
เดินออกมานอกห้องแล้วละลายแล้ว
เมืองหนาวทำใจอึ๊บนี่นูเทลล่า
อร่อยว่ะ
โอ้ละลายหมดเลยอะจะอร่อยมากเลยเนาะสตรอเบอรี่ก็โคตรอร่อยเลยอะอร่อยมากตอนแรกก็จะถือเหมือนตอนที่ไปญี่ปุ่นตอนในคลิปอะที่นี่ไปยืนกินกลางหิมะ แต่ที่นี่ไม่ได้3 วิเท่านั้นหายหมดแค่ตื่นมาคุมละมาที่นี่เข้าไปแล้วสวย ไหนใช้ชีวิตแบบอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างงี้ดิ อันนี้คือเราต้องแบบว่าจินตนาการภาพว่ามันไม่ได้ร้อน ถ้าแดดไม่ร้อนนี่คือเยี่ยมยอด ทาครีมกันแดดให้ดีนะ ต้องสู้แดดกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถามว่ามันสวยไหมมันสวยจริงนะ ถือว่าค่าเข้าไม่แพงด้วยเนาะ99อ่ะ99 บาทสวยเลย ตรงนั้นมีคุกกี้รันด้วย เนี่ยเป็นบ้านขนมขิงคุกกี้รัน เย้ อย่าให้เขาดู ว่าเราแมนนุ่ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนไปดูวิวที่นี่ก็ดีเด็กเยอะมากนะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวเนาะแล้วก็วัยรุ่นผู้หญิงที่อยากจะมาถ่ายรูปใครชอบสายหวานก็มาที่นี่ได้ ก็คือได้กินทั้งเพิ่ม fat และ burn fat ไปด้วยในเวลาเดียวกัน <laughs> นี่เราอยู่ในโลกไอติมหรือว่าเราอยู่ในเตาอบ
กิรันเหรอ
คุกกี้หนีเตาอบ <laughs> นี่ไงตัวร้ายของเรา หุบไปสิมึงอะ หุบไปสินี่คือตู้แบบแมนนวลเวลาจะปรับแสงนะครับเปิดม่านครับผมนี่คือการปรับแสงถ้าอยากได้แสงสีฟ้าเพิ่มใช้ม่านสีฟ้าครับผม ฮัจจ้า จ้ากู
<laughs> เอานี้แหละ
นี่รูปชาวบ้านนี่รูปเราอะยังนี่
โคตรเท่
<laughs> รูปเราโกเต้ กาแฟยามเย็นกันเพราะอะไรว่าจะขับรถไปกรุงเทพกาแฟริมทะเลแหมคนอื่นมากินอาหารเรามากินกาแฟไม่ได้กินมานานมอคค่าในตำนานหวานน้อยกำลังดี
นี่สั่งหวานน้อยเหรอ
ใช่สั่งแบบน้ำตาลนิดเดียวนะพี่ อร่อย